กลับเข้ามาช่วงนี้นะคะ TNN World Today จะพาคุณผู้ชมไปดูที่บราซิลกันหน่อยค่ะ เรียกว่าวิกฤตที่เกิดขึ้นทั้งวิกฤตทางสาธารณสุขอันเกิดจากการระบาดของโควิด -19 ทั้งวิกฤตทางการเมืองที่เกิดจากการรับมือของผู้นำที่ชื่อว่าชาอีโบโซนาโรค่ะ ปรากฏว่าล่าสุดนี้กำลังโดนเทจากผู้คนใกล้ชิดหลายคนเลยทีเดียวนะคะไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีทั้งกระทรวงการต่างประเทศก็ลาออก ทั้งกระทรวงกลาโหมก็ลาออกนะคะ รวมถึงล่าสุด 3 ผบ.เหล่าทัพพร้อมๆกันเลยค่ะ เมื่อวานนี้ก็ตบเท้าลาออกไปพร้อมๆกัน เพราะการรับมือของชายคนนี้แหละค่ะ ชาอีโบโซนาโรนั่นเอง สถานการณ์การระบาดของโควิด -19 ที่บราซิลณเวลานี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ มาดูภาพนี้กัน จะได้เห็นภาพกันอย่างชัดเจนนะคะ ติดเชื้อณเวลานี้อยู่ที่ประมาณ 12 ล้าน5แสนคน เสียชีวิตอยู่ที่ประมาณ 310,000 กว่าคนนะคะ แล้วก็รักษาหายแล้วอยู่ที่ประมาณ 11 ล้านคนค่ะ ในขณะเดียวกันนะคะ มาดูกราฟนี้ค่ะ จะเห็นภาพนะคะ นี่คือกราฟของผู้ที่ติดเชื้อโควิด -19 ค่ะ พบว่าณเวลานี้ตัวเลขของผู้ติดเชื้อเนี่ยยังคงเพิ่มสูงขึ้นไม่มีทีท่าว่าจะลดน้อยลงสำหรับการระบาดในรอบที่ 2 นี้เป็นรอบที่ 2 ที่ยาวนานเหลือเกินนะคะในวันที่ 25 มีนาคมเป็นวันที่พีคที่สุดเลยค่ะ ติดเชื้อวันเดียว 97,000 กว่าคน แล้วก็ล่าสุดนี้เมื่อวานนะคะ 30 มีนาคมเนี่ยติดเชื้ออยู่ที่ประมาณ 86,000 คนด้วยกัน นี่เป็นผู้ติดเชื้อแต่อีกหนึ่งเรื่องที่น่ากังวลใจนั่นก็คือตัวเลขของผู้ที่เสียชีวิตรายวันนั่นเองค่ะ เพราะว่ามีรายงานเมื่อช่วงต้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมานี่เองนะคะ ที่พบการเสียชีวิตทะลุหลัก 3,000 คนเป็นครั้งแรกค่ะและหลังจากนั้นมานะคะเรียกว่า 3,000 คนอีกหลายต่อหลายครั้งจนกระทั่งล่าสุดนี้เมื่อวาน 30 มีนาคมตัวเลขทะลุขึ้นไปอยู่ที่ 3,780 คนต่อ 1 วัน นี่คือจำนวนของผู้ที่เสียชีวิตนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วณเวลานี้ผู้เชี่ยวชาญหลายคนมองกับว่ามันเกินกว่าที่จะควบคุมได้แล้วสำหรับการระบาดของโควิด -19 ในบราซิล เนื่องด้วยการเจอผู้ติดเชื้อของโควิดกลายพันธุ์ที่มันระบาดได้เร็วกว่าด้วยนะคะ ที่มีชื่อว่า P1 นั่นเอง ณเวลานี้น่ากังวลเหลือเกิน แล้วก็ที่น่ากังวลไปพร้อมๆกับการระบาดของโควิด -19 นั่นก็คือการเมืองที่ชาอีโบโซนาโรกำลังถูกเทนะคะ ล่าสุดถูกใครเทบ้างนะคะ ไปดู 3 ท่านนี้ค่ะผบ.เหล่าทัพนั่นเองนะคะ ตั้งแต่พลเอกเอ็ดสันริวพูจอลนะคะ ซึ่งเป็นผู้บัญชาการทหารบกก็ประกาศลาออกไปนะคะ คนถัดมาพลเรือเอกเอลเกสบาบาร่านะคะ ก็เป็นผู้บัญชาการทหารเรือก็ลาออกไปพร้อมๆกัน แล้วก็อีกท่านหนึ่งพลจัตวา แอนโทนิโอ คาร์ลอส เบอร์มิวเดสนะคะ ผู้บัญชาการทหารอากาศนี่เป็น 3 คนล่าสุดที่ประกาศลาออกไป โดยผู้บัญชาการทหารบกบอกแบบนี้ค่ะ บอกว่าที่จริงแล้วกองทัพเนี่ยดำเนินมาตรการได้ดีนะ ในภาคส่วนของกองทัพในการควบคุมการระบาดของโควิด -19 แต่แน่นอนค่ะมันขัดแย้งกับแนวทางของโบโซนาโรนะคะ ซึ่งโบโซนาโรเนี่ยไม่ได้ต้องการที่จะ ล็อกดาวน์ไม่ได้ต้องการที่จะคุมเข้มนะคะเพราะฉะนั้นพอแนวทางไม่ได้เป็นไปในทิศทางเดียวกันก็เลยลาออกแพ็ก3ไปพร้อมๆกันทีเดียวเลยนะคะซึ่งการลาออกของเขาทั้ง3คนนี้ก็เป็นผลสืบเนื่องมาจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของบราซิลก็เพิ่งจะลาออกไปเมื่อไม่กี่วันก่อนหน้านี้นั่นเองนะคะก่อนหน้านี้ก็มีรัฐมนตรีที่ประกาศลาออกไปนะคะก็มีทั้งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเออร์เนสโต อาโรโจนะคะที่ประกาศลาออกไปนะคะซึ่งนายอาโรโจที่ประกาศลาออกเนี่ยเขาบอกแบบนี้บอกว่าถูกกดดันจากรัฐสภาของบราซิลเพราะอะไรเพราะว่าเขาล้มเหลวในการที่จะไปสานสัมพันธ์กับชาติอื่นๆค่ะก็คือรัฐสภาบราซิลบอกว่าจริงๆแล้วหน้าที่ของอาโรโจเนี่ยคุณต้องไปคุยกับหลายๆชาติสิคุณเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศคุณต้องไปคุยกับจีนไปคุยกับอินเดียไปคุยกับสหรัฐอเมริกาสิเพื่อให้ได้วัคซีนต้านโควิด -19 มาให้ชาวบราซิลให้ได้มากที่สุดแต่ปรากฏว่าล้มเหลวในการทำสิ่งนั้นนะคะก็เลยถูกกดดันให้ลาออกนี่คือในส่วนของรัฐมนตรีต่างประเทศไปดูรัฐมนตรีกลาโหมค่ะที่ก็เพิ่งจะลาออกไปนะคะเฟอร์นันโด อาเซเวโด อิซิลวานะคะเขาคนนี้ค่อนข้าง สร้างความตกใจให้กับชาวบราซิลไม่น้อยเพราะอะไร เพราะว่าเขาถือว่าเป็นหนึ่งในพันธมิตรคนสำคัญของผู้นำบราซิลเลยนะคะ ปรากฏว่าลาออก นั่นก็เพราะว่าในช่วงหลังๆเนี่ยเริ่มที่จะขัดแย้งกันบ่อยขึ้นเรื่องของมาตรการในการควบคุมโควิด -19 เนี่ยแหละนะคะ รวมไปถึง โบโซนาโรเนี่ยบอกว่าต้องการความภักดีจากกองทัพ คุณเป็นรัฐมนตรีกลาโหม คุณคุมกองทัพอยู่ คุณต้องเอากองทัพเนี่ยมาสนับสนุนโบโซนาโร แต่ปรากฏว่ารัฐมนตรีกลาโหมที่ลาออกไปเขาบอกแบบนี้เขาบอกว่ากองทัพมีหน้าที่ในการยึดมั่นกับรัฐธรรมนูญของประเทศ ไม่ใช่มาให้การสนับสนุนใครคนใดคนหนึ่ง แม้ว่าคนคนนั้นจะเป็นประธานาธิบดีก็ตามนะคะ นั่นคือสิ่งที่นายเฟอร์นันโด อาเซเวโด อิซิลวาเนี่ยมีการพูดเอาไว้ก็เลยลาออกไปในที่สุดนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งคนแอนเดรเลวีค่ะเป็นอัยการสูงสุด ก็เพิ่งจะลาออกไปเช่นเดียวกันนะคะ เพราะอะไร เพราะเขาเนี่ยปฏิเสธคำร้องขอของประธานาธิบดี โบโซนาโรนะคะที่อยากจะให้ผู้ว่าการรัฐ3รัฐ ยกเลิกคำสั่งในการล็อกดาวน์นั่นเองก็เลยลาออกไป เพราะฉะนั้นแล้วเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาบราซิลก็เลยมีการเขย่าตำแหน่ง 6 ตำแหน่งในครม.ถือว่าเป็นการเปลี่ยนครม.ครั้งใหญ่ที่สุดนะตั้งแต่ที่ดำรงตำแหน่งมาเมื่อปี 2019 ของโบโซนาโรเลยทีเดียวนะคะ นี่ก็เป็นที่ลาออกของรัฐมนตรีนะคะ ทีนี้ไปดูอีกหนึ่งเรื่องนั่นก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข เรียกว่าเป็นประเทศที่ใช้รัฐมนตรีสาธารณสุขเปลืองที่สุดเลยนะคะในช่วงรอบปีที่ผ่านมาเพราะว่า 1 ปีที่ผ่านมาเปลี่ยนไปแล้วถึง 4 คน ใครทำงานไม่เข้าตาก็สลัดทิ้งไปทีละคนทีละคนจนกระทั่งคนล่าสุด นั่นก็คือมาเซโล กิโรกานั่นเองนะคะที่ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขอยู่ณเวลานี้ค่ะ ทีนี้อีกหนึ่งเรื่องที่ผู้นำของบราซิลถูกวิจารณ์อย่างหนักนั่นก็คือคำพูดแต่ละคำของเขานะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคำที่เขาไปบอกว่าบรรดาผู้ว่าการรัฐ เป็นทรราชค่ะ เขาบอกว่าผู้ว่าการรัฐที่เดินหน้าล็อกดาวน์ออกมาตรการในการคุมเข้มต้านโควิด -19 โดยที่ไม่สนกับแนวทางของตัวเขาเอง เป็นทรราชคือไม่เป็นไปในทิศทางที่เขาต้องการนะคะ อันนี้ก็โดนวิจารณ์มาหนึ่งเรื่องแล้วนะคะ ส่วนอีกหนึ่งเรื่องนี่ก็คือการที่โบโซนาโรบอกประชาชนเมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาบอกว่า หยุดครวญครางได้ละ หยุดครวญครางได้แล้วกับการเสียชีวิตของผู้คนและจง move on ต่อไป นั่นคือสิ่งที่โบโซนาโรพูดนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วณเวลานี้ผู้เชี่ยวชาญก็เลยมองค่ะว่าโบโซนาโรกำลังพยายามอย่างยิ่งเลยในการหาใครก็ตามที่เห็นด้วยกับเขา 100% มาดำรงตำแหน่งในครม.มาอยู่ใกล้ชิดเขาให้ได้มากที่สุดนะคะ เพื่อที่จะได้นำพากันไปถึงจุดหมายปลายทางของเขาให้ได้ค่ะ ขอบคุณที่ติดตาม TNN ช่อง 16 นะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วย ยังมีคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกเพียบเลยแหละค่ะ และถ้าหากว่าไม่อยากพลาดการติดตามรับชมแบบสดๆนะคะ เข้าไปดูได้ที่แฟนเพจ TNN Live นะคะ รวมถึงยังสามารถติดตามช่องทางอื่นๆได้เข้าไปคลิกที่ลิงก์ที่ขึ้นใต้คลิปวิดีโอนี้กันได้นะคะ